เธอเสียใจ ไม่ให้เธอหายไปจากฉัน อีกต่อไป ขอเธอ ขอร้องให้เธอกลับ
สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ ในคลิปนี้เจมส์ขอนำเสนอวิธีการ Solo กีตาร์ในท่อนกลางของเพลงขอร้องนะครับของวง Blackhead นะครับผม ซึ่งเพลงนี้พี่เอกก็ ใช้ทั้งเทคนิคในการเล่น เยอะเลยครับ จะมีสำเนียงบลูออกมาให้เราได้ยินเยอะเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ผมใช้แกะแล้วเอาสำเนียงพวกนี้มาเล่นกับ ในการเล่นดนตรีในการเล่นกีตาร์ของผมจริงๆนะครับ เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ E นะครับผมคีย์ E นะครับ แต่จะเริ่มเล่นโดยการเล่นที่ shape E shape G นะครับ ใน pentatonic จะเป็นเสียงนี้นะครับ นะครับผมโดยการเริ่มเล่นก็จะเริ่มเล่นที่ การดันสายที่ คู่นะครับที่ช่องที่ 11 ในสายที่ 3 และก็ช่องที่ 9 ในสายที่2ครับดันขึ้นไปพร้อมกัน ดันอีกที่หนึ่ง ปล่อยลงมา 9 11 สาย 3 นะครับ แล้วก็ดันสายแล้วหยุด แล้วก็มากดที่ช่องที่ 9 เราจะเล่นลูกบอดๆนี้ครับ แล้วก็เล่นสายที่ 4 ในช่องที่ 9 11 นะครับผม แล้วก็จะสไลด์จากสายที่ 3 นะครับ ช่องที่ 11 ไปหาช่องที่ 13 นะครับ สไลด์มาช่องที่ 13 แล้วกดที่ สายที่ 2 ช่องที่ 12 ช่องที่ 14 ช่องสายที่ 1 ช่องที่ 12 สายที่ 1 ช่องที่ 14 แล้วก็ดันสายที่ช่องที่ 14 สายที่ 1 นะครับ แล้วก็กลับมาเล่นที่ช่องที่ 12 เหมือนเดิม แล้วก็มาเล่นที่สายที่ 2 โดยการเล่น นะครับ hammer on pull off เร็วๆอย่างเงี้ย แล้วก็กดลงไปแล้วหยุด นะครับ แล้วก็มาดันสายที่ 3 ช่องที่ 11 9 แล้วก็ดันสายแบบเป็นเสียงพูด นะครับดันแล้วหยุด เสียงก็จะเป็น นะครับ แล้วก็จะเล่นที่ pattern เดิม สายที่ 4 ช่องที่ 9 แล้วก็ 11 สายที่ 3 ช่องที่ 9 แล้วก็จะเล่นที่สายที่ 4 เหมือนเดิม ปล่อยมากดช่องที่ 9 สไลด์จากสายที่ 5 จากช่องที่ 11 ไปหาช่องที่ 9ครับเสียงก็จะเป็น นะครับผมแล้วก็จะเล่น สไลด์สายที่ 6 จากช่องที่ 5 มาหาช่องที่ 7 แล้วก็ดีดสายที่ 5 ช่องที่ 7นะครับจะเล่นงี้ ช่องที่ 7 สายที่ 5 ช่องที่ 7 นะครับแล้วก็ ช่องที่ 9 สไลด์มาหาช่องที่ 11ครับพอมาเล่นสายที่ 4 ก็จะเล่น สายที่ 4 ช่องที่ 9 สายที่ 5 ช่องที่ 11 ช่องที่ 9 เริ่ม สายที่ 4 ช่องที่ 11 แล้วก็สายที่ 3 ช่องที่ 9 ช่องที่สายที่ 4 ช่องที่ 11 สายที่ 3 ช่องที่ 11 สายที่ 4 แล้วก็ช่องที่ 9ครับเสียงจะเป็นอย่างนี้ มีการหยุดสายด้วย มาเปลี่ยนทางตรงนี้พี่เอกจะเลือกใช้ คอร์ด A นะครับ shape คอร์ดเสียง A นะครับ A major แต่เล่นใน shape ของ shape C นะครับก็จะเล่นทับ sound E ไปเลย นะครับช่องที่ 12 สายที่ 1 ช่องที่ 9 ช่องที่ 10 สายที่ 2 ช่องที่ 9 สายที่ 3 แล้วก็ช่องที่ 11 สายที่ 4 ช่องที่12 สายที่ 5 เสียงจะเป็น ไล่กลับมาคืน แล้วก็กดที่สายที่ 2 ช่องที่ 10 สไลด์สายที่ 1 นะครับ จากช่องไหนก็ได้มาหาช่องที่ 11 นะครับ แล้วก็กดสายที่2ช่องที่12สายที่3ช่องที่11สไลด์สายที่2ช่องที่12ไปหาช่องที่14สไลด์ไปหาช่องที่16นะครับแล้วก็หยุด กลับมาคืนเล่นช่องที่12สายที่2เนี่ยเสียงจะเป็น ตรงนี้ก็จะเล่นที่ G shape นะครับ นะครับผมนี่ครับ G shape G จะดันสายที่ช่องที่15แล้วก็เล่นสายที่1ช่องที่12กลับมาเล่นช่อง15สาย2ช่องที่12สายที่2ดันสายที่3ช่องที่14แล้วก็จะเล่นสายที่2และ1ดีดอย่างเงี้ย นะครับช่องที่12นะครับ นะครับพอเล่นอย่างนี้แล้ว แล้วก็จะกดที่ช่อง15สายที่2ช่องที่12แล้วก็จะมาดันสายที่3ช่องที่11ขอโทษนะครับช่องที่14ปล่อยลง แล้วก็สายที่4ช่องที่14สายที่3ช่องที่14ดีดขึ้นมาคืนแล้วก็กดสายที่3ช่องที่12นะครับ เสียงจะเป็น นะครับผมแล้วก็จะสไลด์มาเล่นตรงที่ แล้วก็จะเล่นที่ สายที่4ช่องที่14สายที่3ช่องที่12สายที่3ช่องที่14แล้วก็ดันสาย สายที่ต่อเลยสายที่3ช่องที่12 14สไลด์ มาหาช่องที่10 16นะครับผมแล้วก็เล่นที่สายที่2ช่องที่17สายที่1ช่องที่19สายที่1ช่องที่20ดันสายช่องที่20ครับแล้วก็ปล่อยลงมาดีด20 19 17 สายที่ 2 ช่องที่ 20 แล้วก็สายที่ 1 ช่องที่ 15 17 ขอโทษทีครับ ดันสายที่ช่องที่ 20 สายที่ 2 ปล่อยลง สายที่ 2 ช่องที่ 17 แล้วก็ hammer on pull off ไปเร็วๆนะครับ มันจะเป็น นะครับผมเอาไปฝึกเล่นเพื่อให้ได้สำเนียงกันนะครับ เพราะมีทั้งการดันสายที่ได้สำเนียงนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม ฝึกกีตาร์กันให้สนุกครับผม